Petkingdom อัปเดตใหม่ ดาวดวงใหม่ มีอะไรบ้างมาดูกัน
โลกแห่งการเงินยุคใหม่อุบัติแล้ว cryptocurrency มันคือเหรียญดิจิตอลมันคือเงินยุคใหม่ที่สร้างความมั่งคั่งให้กับตนเองได้ จะสร้างเงินจากหน้าคอมได้อย่างไร จะเป็นเจ้าของบิตคอยน์ได้อย่างไร ถึงเวลาที่คุณจะมีกระเป๋าสตางค์ใบใหม่แล้วหรือยัง Satang Pro Bitkub Binance สมัครเลยใต้คลิปเริ่มต้นได้แล้ววันนี้
สวัสดีครับ อยู่กับผมเต้ NATEE CHALEECHAT นะครับ เอาจริงพูดตรงๆก่อนนะ ต้องบอกก่อนนะครับว่าตอนแรกอะผมอะเริ่มที่จะทยอยขายเกมนี้ตัวละครเกมนี้ออกไปแล้วนะสักระยะหนึ่งแล้วจู่ๆวันนี้ครับทางเกม Petkingdom เนี่ยทำการอัปเดตดาวดวงใหม่ครับ เราเห็นดาวเซียมตรงนี้ครับดาวเซียม ดาวเซียวตรงนี้ครับ เดี๋ยวผมเปิดให้ดู ไปดิ ไปดิครับ เนี่ยครับ มันจะเป็นดาวดวงใหม่ครับ เป็นไอของตรงนี้นะครับผมเดี๋ยวผมจะลองซื้อให้ดูกันครับ คือด้วยราคาเหรียญตอนนี้มันไม่ได้เยอะแล้วอะแล้วผมมีติดตัวอยู่ประมาณนี้ก็เลยไม่ซีเรียสละเดี๋ยวผมทำให้ดูแล้วกัน แต่ว่าก่อนที่ผมจะพูดอะไรก็ตามต้องบอกก่อนนะครับ วิดีโอนี้เป็นการรีวิวเท่านั้นไม่ได้เป็นการเชิญชวนลงทุนแต่อย่างใด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำครับผม โอเคครับมา โอ้โห ต้องบอกว่าผมเนี่ยเริ่มเล่นเกมนี้ตั้งแต่เกมเริ่มเปิดใหม่ๆนะ แล้วก็ยังคงเล่นอยู่ยังมีตัวละครเหลืออยู่ 1 ตัวครับ แต่ว่าตอนนี้ ในส่วนของ Daily Reward เหลือแค่วันละ 5 เหรียญเท่านั้นเอง โอ้ยอยากจะร้องไห้มากๆเลยครับ แต่ก็ถือว่า ทาง Developer ก็พยายามอยู่นะครับ ก็ทำการอัปเกรดในส่วนของ ดาวดวงนี้ อันนี้คือดาวเทียมนะครับ เขาอัปเดตมาเป็นดาวเทียมนะครับ แล้วเราก็ทำการสุ่มตัวละครนะครับ เดี๋ยวผมจะสุ่มสัก 2 ตัว ดูดิว่ามันเป็นยังไง ก็ไม่รู้อ่ะ ก็ไม่ได้ซีเรียสแล้วอ่ะ ตอนนี้เหลืออยู่ 80 เหรียญช่างมัน <laughs> เราบอกช่างมัน จะเกิดอะไรขึ้นก็เกิดไป ก็แค่อยากลองดูครับว่าเป็นอะไร ในส่วนของดาวเทียมมันก็ต้องบอกกันนะครับว่าราคาเหรียญเนี่ยมันถูกกว่าดาวดวงใหม่อย่างตัวเนี้ย260โอ้โหมัน ตัวละครหายอ่ะที่ต้อง refresh บ่อยๆนะ เนี่ย206 206นะครับ ราคาเหรียญอยู่ที่206นะครับ ถ้าจะเปิดตัวละครเนี่ย ก็ราคา เสีย206เพื่อเก็บ reward วันละ5เหรียญ แล้วราคา reward มันก็ลดลงทุกวันทุกวัน ซึ่งหลายๆคนก็จะมองว่าไม่โอเค ถูกไหม เพราะฉะนั้น เขาก็เลยเปิดดาวดวงใหม่ขึ้นมาครับ ซึ่ง เป็นดาวเทียม โดยปกติเขาจะค่อยๆไล่ดาวไปเรื่อยๆมาดาวที่1ดวงที่2ดวงที่3ดวงที่4แต่ดวงที่4ยังเปิดไม่ได้สักที เพราะว่าเรายังเก็บตัวละครได้แค่ 7,977 ตัว ขาดอีกตั้ง 2,000 ตัวโดยประมาณ เขาก็เลยเปิดเพิ่มมาครับ เป็นดาวดวงนี้ ดาวเทียม เดี๋ยวผมจะลองเปิดดูนะครับว่าได้อะไร ทุกคน มาดูกัน ผมเรียกว่าสุดยอดเทพกาชา NATEE CHALEECHAT เทพเต้ เทพเต้จะเปิดกาชานะครับ มาดูกันนะครับว่าดาวเทียมมีอะไร เพราะว่าผมยังไม่ได้เช็คเลยว่าดาวเทียมมีอะไรบ้าง เดี๋ยวลองเปิดดูแล้วกัน มา กดได้ป่าวะ ดูในส่วน Marketplace ได้ป่ะ Marketplace มีดาวเทียมอ่ะ1 2 3 4 5 6 7 1 2 3 4 5 6 7เฮ้ย มีดาวเทียมมั้ยเนี่ย ไม่มีมั้งเนี่ย ไม่มีดาวผมว่าไม่มีดาวเทียมได้เลย ไม่มีดาวเทียมลูกนะโอเค อย่างหนึ่งก็คือที่เราก็คือ ดาวเทียม ชอบแบบ ค้างบ่อยมากเลยงงเลยกูงงเลยงงเลยงงใหญ่เลยงงใหญ่เลย แป๊บหนึ่งนะครับ มันก็จะมีแบบมีความแบบงงๆอย่างนี้เหมือนกันนะ โอเค ครับ กดได้ดิมันต้องกดได้ดิใช่ป่ะ นี่ไงขึ้นแล้ว โอ้ 0.004 เหรอทำไมแพงจังอะ ไม่เอาไม่เอาแพงไปหรือเปล่าแพงไปหรือเปล่า หรือราคามันต้องขนาดนี้เลยวะ ที่จริงครับบางคนบอกว่าหูราคาแพงมากเลยเราสามารถปรับค่าแก๊สได้นะครับเผื่อหลายๆคนไม่รู้ถ้าราคาค่าแก๊สมันแพงขนาดนี้เราสามารถกด edit ได้นะครับสามารถเปลี่ยนในส่วนของค่าแก๊สได้นะครับผม edit ค่าแก๊สตรงนี้ได้นะครับผมนี่เห็นไหม edit ได้นะครับผมแต่ว่าผมขออนุญาตไม่ edit แล้วกันอยากรู้ว่ามันเป็นยังไงปลดไปช่างมัน confirm ไป อ๋อ อันนี้มาจะปลดไปแล้วมั้งพอแล้วมั้ง ถ้ากดอีกก็หลายบาทนะพอแล้ว ฮะมาอีกตัวหนึ่ง ถูกปะอ๋อ ผมชอบแบบผมเป็นคนชอบแบบกดอะไรผิดๆอย่างนี้บ่อยๆนะเว้ย บางทีก็รู้สึกแบบไม่โอเคเท่าไหร่ แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งรู้สึกเมื่อกี้น่าจะเป็นแค่เปิดใช่ป่ะครับทุกคนเปิดให้ซื้อได้แต่คราวนี้น่าจะทำการ request กดเลย มันต้องมีคนอย่างผมบ้างแหละเอาจริง เมื่อกี้น่าจะแค่เปิดเฉยกดแล้วเปิดโอ้โหหลายบาทอยู่นะโคตรแพงเอาจริง ไม่ได้หรอกเพื่อคอนเทนต์เว้ย <laughs> ทำทุกอย่างเพื่อคอนเทนต์จริง ต่อไปก็ต้องกินขี้ละ <laughs> มองจากทรงแล้วทำคอนเทนต์ต้องกินขี้นะอย่างนี้ โอ้ย โหลดนานมากครับนานมากนานมากเอาเป็นตัวละครแบบ6ดาวเลยได้ไหมผมไม่ซีเรียสกับแบบใช้งานได้ไม่ได้ได้ reward น้อยไม่น้อยนะเว้ยผมแค่อยากโชว์ประสิทธิภาพในการเปิดกล่องกระชับปองว่าผมสามารถเปิดได้แบบ ดาวแบบมหาศาลมหาศาลมหาศาลเลยแบบนี้ รอแป๊บนึงครับรอแป๊บนึงนะ อาจจะต้องรอเวลาสักครู่นึงนะครับเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนึง ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆเดี๋ยวขอเช็คเสียง กูควรจะกดต่อไหมเนี่ย กูควรจะกดต่อไหมเนี่ย โอ้โห โอ้โห เหรียญอยู่ 0.3 อ่ะเอาไงดีวะกดต่อดีป่ะ แป๊บนึงนะ กดต่อดีไหมอ่ะ ผมจะกดต่ออีกทีนึงเมื่อกี้เสีย 0.04 เสียอีก 0.04 แล้วผมกำลังเสียอีก 0.04 นะเว้ย เนี่ย DF by Detective ถ้ารอบนี้ไม่ได้ผมเลิกไม่กดแล้วนะถ้ารอบนี้ไม่ได้ผมไม่กดแล้วนะ เพราะว่า3รอบรอบแรกผมถือว่าผมโง่เอง รอบ2เมื่อกี้ไม่ได้ ถ้ารอบ3ไม่ได้อีกผมไม่กดแล้วนะ ดูนะเหรียญนะ PKD นะ40เหรียญนะ ลงไหม คลิปอุตส่าห์จะทำให้ไม่เกิน5นาทีมันกลายเป็นคลิปเกิน5นาทีไปได้ไงวะ ดาวเทียมสมชื่อจริงสมชื่อดาวเทียมแต่ว่าผมก็ไม่ได้ว่าอะไรในส่วนของเกมนะครับก็ต้องบอกว่าทรัพยากรแต่ละบุคคลมันมีความแตกต่างกันถ้าหากว่ามันกดไปกดมาแล้ว บางคนได้บ้างบางคนไม่ได้บ้างบางคนมีปัญหาบ้างบางคนไม่มีปัญหาบ้างก็ต้องเข้าใจนะครับในส่วนของทรัพยากรเครื่องแต่ละคนมันไม่เหมือนกันอยู่แล้วตรงนี้ต้องยอมรับให้ได้นะครับซึ่งผมก็ต้องยอมรับให้ได้นะครับรู้สึกว่าเสียเป็นหลักร้อย3รอบน่าจะ 300-400 แล้วนะเสียประมาณ400 บาทแล้วนะเมื่อกี้เนี่ยกดเนี่ยทำคอนเทนต์เนี่ยถ้า YouTube ให้ตังค์ผมอะคลิปหนึ่งอะไม่เกิน50 บาท <laughs> โอ้ย แล้วถ้า fail อีกผมจบนะผมจบคอนเทนต์นะแล้วผมโพสต์เลยนะผมจบคอนเทนต์ปุ๊บโพสต์ปั๊บเลยนะบอกว่าเฮ้ยทำการซื้อ <laughs> หมดเรื่องเลยหมดเรื่องหมดราวเลยครับตรงนี้โอ้ my god เลย รอสักครู่นะครับรอสักครู่นะครับ เราจะทำตามสัญญานะครับขอเวลาอีกไม่นาน ถ้าเหรียญ PKD มันหายไปผมว่าก็น่าจะประสบความสำเร็จแล้วสำหรับใครนะครับอยากให้ผมทำคลิปอะไรอย่างเช่นแบบเฮ้ยพี่ครับถ้าจะเล่นเกมอ่ะมันต้องเริ่มอะไรยังไงต้องทำแบบไหนแนะนำหน่อยได้ไหมอะไรเงี้ยเดี๋ยวผมจะแนะนำให้ดูได้ คือที่จริงจะบอกแนะนำก็ไม่ถูกแล้วผมรีวิวให้ดูได้อย่างน้อยก็ป้องกันถ้าคุณจะเข้าเกมต่างๆนานาแล้วกันเสียกันพลาดก็เดี๋ยวจะทำให้ดูได้ประมาณนี้นะครับหรืออยากจะให้ก็ว่ากันไป Error buy นะครับผมรอบที่2รอบที่3รอบที่โอเคครับทุกคนครับคือต้องบอกว่า ด้วยความบั๊กเลยไม่รู้ครับคือเหรียญอะตอนที่ผมอัดคลิปช่วงแรกจำได้ไหมราคาเหรียญมันไม่หายมันยัง88เหรียญเท่าเดิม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 เรื่องของเรื่องมันคือเท่าเดิมไงก็เท่าเดิมเท่าเดิมเรื่อยๆที่จริงแล้วมันเปิดแล้วเว้ยคือเราต้อง refresh ไปเรื่อยๆจนฝ่ามันจะเปิดขึ้นมาคือมันไม่ปรากฏออกมาแบบกดปุ๊บแล้วตัวมันขึ้นมาคือมันขึ้นมาเว้ยแต่สุดท้ายคือมันขึ้นมาเว้ยแบบเนี้ย มาผมยังไม่ได้เปิดดูนะว่าในเนี้ยมีอะไรสรุปว่าผมได้นะเอาเป็นว่าผมได้นะนึกว่าไม่ได้ซะแล้วเกือบแล้วเกือบทำคลิปแบบไม่ได้ซะแล้ว มาดูกันครับว่าผมได้2ตัวนี้คืออะไรผมว่าตัวเนี้ยน่าจะตัวไม่กี่ดาว1ดาวเห็นไหม 0.6 PKD 0.6 PKD 0.6 อ่ะ 0.6 อะครับพี่ครับพี่ 0.6 พี่จะมาทำไมอะครับ สัก5เหรียญ10เหรียญมันก็เข้าใจได้ 0.6 โอ้โห อ่ะตัวนี้กี่ดาว1 2 3 1ดาวเหมือนกัน 0.6 ไม่ได้ช่วยเลย รวมร่างได้ไหมไม่น่าได้ หมดแล้วหมดเรื่องแล้วเรียกว่าหมดเรื่องแล้วครับผมก็นี่ก็คือโอ้โหเห็นไหมมันชอบเป็นอย่างเงี้ย มันชอบมีอาการแบบ เห็นไหมเห็นไหมมันไงมันอย่างนี้แหละผมก็เลยงงๆไปสรุปก็คือผมเสียไป40 PKD นะครับผมก็ได้มาเนี่ยตัวละ40 40 2ตัวก็80ตามที่เราใช้มาช่วงต้นคลิปเป๊ะเลย นั่นแหละเรื่องของเรื่องโอ้ย อ่ะโอเคครับผมก็ถือว่าเป็นการ ทำให้ดูอย่างจริงๆจังครับตัวพวกนี้สามารถเอาไปเล่นได้นะใช้ได้นะครับแล้วก็น่าจะมีพวกอาหารเพิ่มขึ้นมา ใช่ก็คือทำให้เปิดช่องอาหารได้เยอะขึ้นก็โอเคผมมองว่าถ้าในมุมว่าเราซื้อเราอะไรต่างๆนานาถ้าเราเล่นอย่างเงี้ยผมว่ามันก็เหมาะสมนะครับที่จะมีเพราะว่าตัวมันเล็กตัวมัน40 PKD ก็โอเคครับผมประมาณนี้นะครับก็เกมนี้ก็ถือว่า ไม่พูด <laughs> กันก็แบบถือว่านะครับผม <laughs> เดี๋ยวยังไงเจอกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้ก็มาแนะนำ PKD นะครับในส่วนของ Satellite ดวงใหม่ก็ประมาณนี้ครับผมวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ